เที่ยวไทย 5 ภาคตลอดทั้งปี
ชื่นชมได้ตลอดไป
เงินทองไม่รั่วไหล
เมื่อไทยช่วยไทยท่องเที่ยว
กับรายการ
เที่ยวทิ้งตัว เย้ สวัสดีค่ะทุกคนได้เวลาเที่ยวทั่วไทยที่จะมีไกด์นำทางมาพี่ป๊อกกิติพันธ์เป็นวิชาที่แสนดีของบุโกะเองค่ะที่จะพาบุโกะไปเที่ยวทิ้งตัวไปเที่ยวทั่วประเทศไทยให้ Amazing ยิ่งกว่าเดิมและตอนนี้ก็พร้อมให้ทุกคนออกเดินทางแล้วค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยคนเราอ่ะมักจะชอบเที่ยวไม่เหมือนกัน บางคนชอบเที่ยวทะเล บางคนชอบเที่ยวภูเขา เที่ยวแบบ adventure หรือเที่ยวแบบ slow life ให้ได้พักผ่อนจริง ๆ และวันนี้ถ้าใครที่ชอบเที่ยวพักผ่อนแบบจริง ๆ เที่ยวทิ้งตัวแบบนี้ก็ต้องมาเลยน่านไง
ฮักน่านวันนี้พี่ป๊อกพาพวกเรามาเที่ยวทิ้งตัวที่จังหวัดน่านเริ่มทริปตื่นนอนจากโฮมสเตย์มาชมหมอกวิวดอยสกาดได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะจิบชาไร่ชาโบราณบนยอดดอยสกาดวิวเนื้อที่ไร่ชาเป็นหมื่นๆไร่เลยเนาะปลูกต้นชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชิมชาเสร็จก็ต่อด้วยดริปกาแฟบนดอยแล้วที่พีคมากที่สุดเลยนะคะที่บุโกะชอบมากก็คือพาไปกินหมูกระทะบนดอยสกาดแวะเซลฟี่ที่ชุมชนท่องเที่ยววิวสวยมากดอยสกาดเนี่ยเลิศจริงๆอ้าว1 2 3
เย
ชิมก๋วย้เตี๋ยวใบเมี่ยงอึ่งอบโอ่งในวิวธรรมชาติที่ดูสินค้าชุมชนกลุ่มผ้าทอไทยลื้อโอ้โหเที่ยวทิ้งตัวที่จังหวัดน่านฟินสุดๆไปเลยค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศดีมากจริงๆนะคะที่ดอยสกาดแห่งนี้ตอนแรกคิดว่าทีมงานจะแกล้งซะละว่าจะให้มาทำอะไรแบบ adventure เพราะว่าที่พักของเรานะคะอย่างที่บุโกะบอกเลยนะคะว่าได้ยินชื่อว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยนึกว่าจะให้มาบุกป่าฝ่าดงซะแล้วแต่จริงๆแล้วบรรยากาศดีมากที่สำคัญได้มาจิบชาด้วยได้มาดื่มชาด้วยวันนี้รับรองเลยว่าบุโกะพี่ป๊อกและก็จะพาน้องติวเตอร์กับน้องยิมเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศที่จังหวัดน่านเพราะว่าที่นี่เป็นจังหวัดบ้านเกิดของน้องติวเตอร์ด้วยเดี๋ยวให้ติวเตอร์พาไปเที่ยวกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์นะครับ
เต้ครับวิวครับดูวิวคือสวยมาก
ที่นี่คือจังหวัดน่านนะครับ
ใช่ก็เป็นน่านบ้านเกิดผมเองครับผมภูมิใจมากๆที่บ้านเกิดตัวเองมีแบบวิวธรรมชาติแล้วก็อากาศดีขนาดนี้
อ๋อ
จน <laughs> ชาสีชมพูงามขนาดเหมือนกับความหักของเขาสองคนเลย
เออ
<laughs>
นี่รู้ไหมเขาบอกว่าจะให้เรามาพักที่บ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยมันจะต้องแบบทุกข์ยากมันจะต้องหาอะไรกินแล้วที่นอนมันต้องไม่เลิศแต่ที่ไหนได้พี่ปอกเขาก็เตรียมไว้ให้เราดีเหมือนกันนะ
อ้าวแล้ววันนี้พี่ป๊อกไม่มาด้วยเหรอครับ
พี่ว่าพี่ปอกเขาไม่มาหรอกเขาอาจจะให้เรา3คนอะมาถ่ายรายการกันเองเราก็เตรียมยึดเลยสิเนี่ย
เอาเหรอ
ยตกใจหมดเลยอ่ะโถ่เอ้ย
พอน้องเห็นบรรยากาศตอนแรกพวกกูพี่ว่าพวกกูต้องกลัวได้ว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนคืออะไร
บ้านป่าเมืองเถื่อนคิดว่าจะต้องให้เรามาแบบสับฟืนแบกน้ำจากข้างล่างให้ติวเตอร์กับยิมแบกน้ำจากข้างล่างขึ้นมาเติมในตุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านป่าก็คือธรรมชาติอยู่ในป่าเมืองเถื่อนมันก็คือป่านั่นแหละ
เอาล่ะ
คือธรรมชาติที่อยู่ในป่า
นั่นเอง
โอ้โห
ดีมากบรรยากาศดีนะนี่บ้านเกิดเขา
บ้านเกิดผม
ถูกต้องเราถึงได้เลือกมาจังหวัดนี้ไง
นี่ไงน่านไหนอู้กับเมืองหน่อยเซ
สวัสดีครับผมคนน่านนะครับ
คนที่ใดนั่น
ครับสวัสดีครับผมก็จะกลายเป็นคนน่านแล้วครับ
ไม่ได้เลยรถไฟเรือแจวเลยลงเรือเลยเรือจิ้นเลยอ่ะจะพามานอนอย่างเดียวไม่ได้นะพี่ปอกต้องพาไปที่อื่นด้วยนะ
เดี๋ยวพี่พาไปจิบชาก่อน
อุ้ย
ที่นี่เป็นแหล่งปลูกชาอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ มีไร่ชาเป็นหมื่นไร่เลยนะที่เนี่ย
หรอ โอ้โหขอหมูกระทะด้วยได้ไหมวันนี้
ใช่อยากกินมาก
รู้ได้ไงว่ามีหมูกระทะ
หนูเดาเอา
อุตส่าห์แอบปิดไว้
เหรอ
เอาจริงสิ
จริงเหรอ
จริงสิครับ
อุ้ยดีเลยอ่ะ
กินตอนนี้เลย
ปากันพี่พาไปเลยดีกว่าไป
โอเคโอเค
ชาย
เราก็มาถึงบรรยากาศการจิบชาชานี่คือชาใบเมี่ยง
ชายเมี่ยงคืออันนี้เหรอ
อันนี้เป็นใบเมี่ยงดองครับผมก็คือเขาจะเอาใบเมี่ยงดองเนี่ยมาใส่พวกน้ำตาลพวกเกลือแล้วแต่คนชอบว่าชอบรสชาติแบบไหนเลยครับผม
แสดงว่าแต่ละที่ในจังหวัดภาคเหนือเขาก็จะมีเมี่ยงดองแบบนี้
ใช่แล้วก็เมี่ยงดองเนี่ยมันจะมีเหมือนมีคาเฟอีนกินแล้วก็ให้หายง่วงนะครับ
อ๋อแสดงว่า
คือให้ดีดทั้งวันนั่นเองเหมือนกินวิตามินบีเพราะฉะนั้นดีเลย
อ่ะพี่บุ๊กลองคนแรกเลย
เดียว
<laughs> พี่บุ๊กลองคนแรกเลย
หนุ่มเจ้าของบ้านก็ต้องกินสิอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมลองคนแรกแต่ต้องสัญญากับผมนะว่าต้องลองทุกคน
เตอร์ด้วย
พี่กินอยู่แล้ว
โอเค
อะไรเราไปกิน
อ่ะติวเตอร์ไปป้อนยิมสิ เดินไปเลย คนเรามันต้องหัดทุกอย่างแหละ
ใช่เพราะเราจะมาเป็นคนน่านแล้วเราต้อง
เก่งจังเลยอะ ตามมาที่บุโกะนะคะเดี๋ยวบุโกะจะป้อนพี่ปอกเอง1 2 3อ้าม
มันคืออะไรวะ
อร่อย
เมื่อกี้จากที่เราลองเคี้ยวใบเมี่ยงดองใช่ไหมฮะโอ้โหมันชุ่มคอมากเลยนะ
เลย ชุ่มคอ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์ครับชาใบเมี่ยง
หลังจากที่เราเคี้ยวใบเมี่ยงเนี่ย
ครับ
แล้วมันกินชาจะทำให้หวานขึ้น
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ยงั้นรีบเลยรีบเลย
อ่ะงั้นเอาเลย Oh my gosh
ว้าว
สีชมพูเขาบอกว่าชาใบเมี่ยงหรือว่าชาอาสัมเนี่ยสีที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูเพราะว่าเขามี texture และมีการทำที่ไม่เหมือนใครพอดื่มเข้าไปแล้วมันจะมีความชุ่มคอพอที่รู้ว่ามันชุ่มคอเพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีความแบบเย็นๆนิดๆตรงลำคอเราอ่ะมันนั่นแหละเขาเรียกว่าชุ่มคอ
แต่ว่าผมรู้สึกสงสัยมากว่าเราจะไปดูไร่ชาที่ไหนครับซึ่งเป็นหมื่นๆไร่มันอยู่ที่ไหน
ถามพี่ป๊อกเลย
ที่เรานั่งกินชาอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือไร่ชานะชาใบเมี่ยงเนี่ยมันจะโตได้ใต้ร่มเงาต้นไม้
ใต้ร่มเงาต้นไม้เงี้ยเหรอ เอาเหรอ
ในเมื่อเราดื่มชากันแล้วงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดื่มกาแฟต่อ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกาแฟที่ไม่ใช่ natural หรือว่าเป็นแบบสดๆพวกกูจะไม่ดื่มนะคะ
สำหรับบุโกะเนี่ยทั้งสดด้วยวิวก็ต้องสวยด้วย
จริงหรือเปล่า
แน่นอนครับ
จะพาไปดริปกาแฟเหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้าไปเลยนะพี่ป๊อกพาไปเลยดีกว่า
ที่ดอยสกาดแห่งนี้นะครับเราต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญของที่นี่มาให้ความรู้เราขอเชิญพี่ยินดีครับ
พี่นีเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อแห่งดอยสกาดนั่นเอง
ใช่ครับ
โดยภาพรวมของดอยสกาดแล้วนะครับที่นี่เป็นชุมชนชาติพันธุ์คนลัวะที่นี่เราก็ปลูกใบชาชาอาสัมภาพลักษณ์ของที่นี่ก็จึงไร่ชาหมื่นหมื่นไร่เลย
อ๋อ
ปัจจุบันมีอยู่ที่ประมาณ 80 หลังคาเรือนที่เป็นโฮมสเตย์
อ๋อไป 80
ดังนั้น
อ๋อ
หลังคาเรือน
บรรยากาศที่ทุกคนได้มาเสพที่นี่ก็คือมานอนพักทิ้งตัวอยู่กับไร่ชา
ครับ
เรามาอยู่ที่สวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้เรามาถ่ายเซลฟี่เก็บไว้ดีกว่าครับ 1 2 3
เที่ยวทิ้ง
เที่ยวทิ้งตัว เย้
อ้าวทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ไปเล ย บ๊ายบาย พร้อมแล้วนะคะที่พี่ป๊อกเนี่ยจะมาดริปกาแฟสดๆให้บุโกะนะคะแล้วก็ติวเตอร์กับยิม
น้องบุ๊กบอกว่ากาแฟต้องสดนะครับ
ใช่
เพิ่งเก็บมาเมื่อวานเลย
นี่หรอจริงหรอ
เก็บมาแล้วเราต้องไปคั่วก่อนล้างกรรมวิธีทำให้มันสะอาดแล้วก็เอาเมล็ดไปคั่ว
อ๋อแล้วก็เอามาบดแบบนี้
มาก ใช่ครับ
อ๋อมันบดได้แหละอันนี้ก็คือเครื่องบดใหม่ไงสมัยใหม่แบบเนี้ย
นี่คือเครื่องบดครับ
ใช่
อ๋อเนี่ย
ยิมไม่เคย
ครับผม
แล้วก็ใส่อย่างนี้เหรอพี่
เห็น
ใช่ครับ
ใช่เราใส่แล้วเดี๋ยวเราก็หมุน
ไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย
อุ้ยเรียบร้อย
ชนแก้วเลยครับ
เย้
กลิ่นกาแฟนี่หอมมากกินแล้วเป็นไงบ้างรู้สึก
ชิมดูแล้วมีความเปรี้ยวของมันนิดนึงแต่ไม่รู้ว่ากาแฟความจริงมันจะเป็นขมใช่ไหมที่ผมเคยกินแต่ว่ามันเปรี้ยวเพราะว่าอะไรครับ
กาแฟเนี่ยเขามีระดับการคั่วที่มันแตกต่างกันถ้าคั่วอ่อนก็จะออกเปรี้ยวอย่างที่เราดื่มมา
จริงๆแล้วกาแฟไม่ได้มีรสชาติขมแต่ขมเพราะเป็นการคั่วกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่ากาแฟจะขมหรือเปรี้ยวก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่เราหาไม่ได้เลยคือบรรยากาศต่อให้กินคั่วเข้มคั่วกลางที่กรุงเทพก็ไม่ได้แบบนี้เราถือว่าเราโชคดีแล้วเพราะวันนี้เนี่ยแดดก็ไม่แรงเย็นๆนี่ขนาดเที่ยงแล้วนะยังเย็นแบบนี้เลยนะจ๊ะบอกก่อนเลยค่ะ
ด้านหลังของเรา ครับ เที่ยงแล้วครับโห มาถึงแล้วนะครับอึ่งอบโอ่ง
ว้าวพี่บุ๊กกินเลยครับ
แน่ถึงว่าชื่อว่าอึ่งอบโอ่งแต่เมนูเขาไม่ใช่อึ่งอ่างค่ะหนู ร้านเขาชื่ออึ่งอบโอ่งเจ้าของเขาชื่ออึ่งและที่อบโอ่งเนี่ยไปสืบมาแล้วก็จะมีหมูมีไก่อะไรอย่างเงี้ยเอาไปอบในโอ่งไงก็เลยเชื่อให้มันพ้องต้องกันว่าอึ่งอบโอ่งแต่เมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวใบเมี่ยง
ใช่ ชื่อมันเก๋ชื่อมันเก๋
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้พี่ป๊อกสั่งมาให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่สั่งมาแล้วฮะบนดอยสกาดเนี่ยนะฮะจะขึ้นมาทานอะไรก็ต้องมาทานที่นี่แหละฮะก๋วยเตี๋ยวใบเมี่ยง
กินแล้วนะ
กินแล้วครับ ทุกคนบะหมี่อร่อยไหม
อร่อย
แต่อย่าเพิ่งอิ่มนะเดี๋ยวต้องไปกินหมูกระทะกันต่อไง
ว้าย กินหมูกระทะบนดอยเหรอ
ใช่แล้วครับไปกินหมูกระทะบนดอยกัน
โอ้โหดีมากเลยอยากกินเลยอยากกินไหม
หมูกระทะร้อนๆวิวแบบสวยๆไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
อ่ะไปเลยค่ะไป
ไป
คนพร้อมกระทะพร้อม
น้ำซุปพร้อมแต่หมูไม่พร้อม พี่ป๊อกไปไหนเนี่ยหิวแล้ว
มาแล้วครับทุกคน
พี่ป๊อกรอพี่ป๊อกนานมากวางไว้พี่ป๊อกวางเลยโอ้โห
ไม่ไหวแล้วครับนี่ไง นี่ไง ถูกใจทุกคนเลยไหม
อยากจะกราบตรงนี้เลยอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมากินแค่รองท้องเพราะรู้ว่าบรรยากาศแบบนี้ต้องกินหมูกระทะมันถึงจะเด็ดหนูไม่อยากรอแล้วหนูกินได้เลยไหม
แน่นอนครับ เชิญเลยครับผม
จัดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับหมูกระทะ
อร่อยมากพี่ป๊อกจะพาพวกเราไปไหนกันต่อครับ
ก็เดี๋ยวไปหาจุดชมวิวเป็นไฮไลท์ของดอยสกาดไปดูวิวอีกมุมนึงว่ามันแตกต่างจากที่เราอยู่ตรงนี้ไหม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพอพูดไปก็
ดี ไม่เห็นภาพ
ถูกต้องครับ
พาไปดีกว่า
ใช่ครับ
ถึงแล้ว
ดอยสกาด
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะที่พี่ป๊อกเนี่ยขับรถพาพวกเรานะคะมาดูจุดชมวิวที่เรียกว่าหาดูได้ยากเลยที่ดอยสกาดแห่งนี้นี่จะบอกให้นะว่าดอยสกาดเนี่ยมันมีเรื่องเล่านะพี่ป๊อกรู้ไหมมันเป็นถิ่นที่ทำให้ติวเตอร์เกิดขึ้นมาได้
ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงที่แม่ผมตั้งท้องผมเนี่ยแม่ผมเป็นครูสอนอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
คนที่จะรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องคำขวัญดอยสกาดเนี่ยไม่ใช่เราสองคนนะก็ต้องให้คนที่เขาจุดกำเนิดเกิดตรงนี้มา
เดี๋ยวผมจะสอนพูดว่าการพูดเมืองแบบคนน่านจะพูดยังไงเขาพูดยังไง
พูดมาสอนมาเลย
ทินมาแคนทินมาแคน
ทินหมาแคน
แดนหมอก
แดนหมอก
แดนหมอก ดอกเมียงดอกเมียงเสียงพี่เสียงพี่
ดอกเมียง เสียงพี่
งั้นก็พูดพร้อมกันไหม
พร้อมกันครับผม
โอเค 1 2 3 ทินหมาแคนแดนหมอกดอกเมียงเสียงพี่เฮ้
ทินมาแคนแดนหมอกดอกเมียงเสียงพี่
โอ้ my gosh ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เป็นผ้าของที่ไหนคะเราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ยพี่ป๊อก
ไทยลื้อเป็นชุมชนไทยลื้อครับ
เราไปรื้อของเขานี่เขาไม่ว่าเราเหรอครับ
หนูไทยลือลือลอลิงไม่ใช่รื้อโธ่
ชุมชนไทยลื้อเนี่ยฮะมีการทอผ้าที่มีเทคนิคพิเศษ
ค่ะ
การยกมุกเอยซ่อนลายเล่นเป็นลายน้ำผ้าลายน้ำไหลผ้าสิ้นป้องนะฮะและก็สิ้นม่านและก็สิ้นคำ
ใช่
เป็นเทคนิคของเฉพาะของที่นี่
ก็เรียกว่าเป็นผ้าที่บ่งบอกถึงชาติพันธุ์ชาวน่านนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวน่านเขาก็จะมีผ้าแบบนี้นะคะของชาวไทยลื้อเอามาให้เราเนี่ยได้มาดูนะคะแล้วก็มาซื้อแล้วก็ได้มาใส่กันด้วยจริงๆบุโกะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่ป๊อกก็จะพามาที่ชุมชนไทยลื้อบ้านไทยลื้อแบบนี้ก็จะให้ทั้งสองคนไม่ว่าจะยิมแล้วก็ติวเตอร์นะ <laughs> แล้วก็บุโกะด้วยได้ใส่เสื้อผ้าชาติพันธุ์แบบนี้เข้าใจไหมล่ะ
ครับ
ใส่แล้วก็จะดูดีแบบพวกเราเลย
ใช่ถูกต้องนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen เลยทีเดียวที่เรามาถึงน่านจังหวัดน่านก็จะต้องมาที่นี่ค่ะ
ครับเป็นสินค้าชุมชนนะฮะต้องมาอุดหนุนกัน โอ้โห
เป็นยังไงบ้างจัดเต็มมากเลยนะ
วันนี้ ใช่ไหม
สุดๆครับ
สนุกมากวันนี้อาหารก็อร่อย
บรรยากาศก็ดีถูกต้องไหมแล้วก็ที่สำคัญมาบ้านเกิดด้วยจังหวัดน่าน
ใช่ นี่แค่ส่วนน้อยของจังหวัดน่านน่านยังมีแบบสถานที่ unseen อีกเยอะมากใช่ครับผม
ยังไม่ครบยังไม่ครบใช่ครับเฉพาะแค่ดอยสกาดที่เดียวเนี่ย
อ่ะ ยังจัดเต็มขนาดนี้ถ้าเกิดทั่วจังหวัดน่านจะสวยแล้วก็
ใช่ครับ
unseen ขนาดไหนอ่ะ
ใช่
สวยมาก
ยิมเป็นไงบ้าง
ยิมชอบหมู่บ้านครับหมู่บ้านหรือว่าโฮมสเตย์ครับชอบมาก
ที่ดอยสกาดเนี่ยเนาะ
ใช่ที่ดอยสกาดรู้สึกว่าตอนเดินเข้าไปรู้สึกมันมีความกลิ่นอายหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆที่นี่อะครับธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติแท้ๆ
แท้ๆเลยฮะกลิ่นต่างๆในบ้านหรือว่าในโฮมสเตย์เนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ที่พักแบบน่าอยู่มากๆอยากให้ทุกคนลองมาโฮมสเตย์ที่นี่ได้เลยนะครับของกินก็อร่อยทุกเมนูเลยครับตั้งแต่เช้ามีหมูกระทะแล้วก็มีร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใบ
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
อึ่งอบโอ่ง
เมี่ยง
อึ่งอบโอ่งนะครับ
ชาใบเมี่ยง
ชาใบเมี่ยงแต่กับชาด้วยแล้วก็ชา
ผมชอบชามากชาคือหอมก็คือ
อีก
ชาหอ
ใช่แล้วเป็น
อยากให้ทุกคน
มมากมี
สีชมพูนะ
ลอง
สีชมพูด้วยและที่สำคัญนะใบเมี่ยงดอง
ถูกต้อง
ทุกคนต้องลอง
จริง
มาแล้วต้องลองครับใบเมี่ยงดองฮะ
จริงอร่อยแล้วที่สำคัญนะคะก็เป็น unseen นะจริงๆแล้วบุโกะชอบทุกอย่างเลยที่จังหวัดน่านเพราะว่าอย่างที่บอกว่านานๆเนี่ยเราได้มีโอกาสมาเที่ยวแต่จริงๆแล้วนะสามารถมาได้ตลอดเลยนะเพราะเครื่องบินก็มีหลาย
ครับ ครับ
flight ด้วยแล้วรวมถึงที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ถนนหนทางขึ้นมาข้างบนก็ง่ายด้วย
ใช่ใช่ ดีแล้วสะดวกสบายมาก
อาหารก็อร่อยรวมถึงอย่างที่บอกว่าเราได้ไปทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ
ครบหมดเลยจัดเต็มให้น้องๆทุกคนเลยวันนี้
ใช่นะคะอ่ะวันนี้พวกเรานะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อกด้วยนะคะ
ขอบคุณ ยินดีครับยินดีครับ
พี่ชายที่แสนดีที่ตามใจน้องสาวคนนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะต้องการอยากจะแขกรับเชิญคนไหน
ยินดีครับ <laughs>
ไปเที่ยวจังหวัดไหนพี่ป๊อกก็จัดให้บุโกะหมดเลย
ให้เลือกเลยให้เลือกเลย
สัปดาห์นี้ก็ยัง happy อยู่อย่างที่บอกว่าขอมาให้ติวเตอร์กับยิมพามาเที่ยวที่น่านเพราะเป็นบ้านเกิดของติวเตอร์พี่ป๊อกก็จัดให้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อกด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ครับ ยินดีครับยินดีครับแต่ที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่สนับสนุนการเดินทางของเราทุกทริปครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็สามารถติดตามรายการเที่ยวทิ้งตัวได้ทุกวันพฤหัสศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทาง YouTube นะคะช่อง Workpoint และก็เพจนะคะเที่ยวทิ้งตัวด้วยวันนี้เราทั้ง4คนลาไปแล้วครั้งหน้าจะพาไปจังหวัดไหนต้องรอติดตามพร้อมลุ้นกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราแน่ๆวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย